Happy birthday. Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ว้าว ว้าว ขอบคุณค่ะ ไหนอ่ะ
เป่าเป่า
เป่าเป่าเป่า
ฟังเส้นหน้า
เป่าเป่าเป่าเร็ว หนึ่ง
สุขสันต์วันเกิดนะนาดาวอะไร
ขอบคุณค่ะ
นาดา
หนึ่ง สอง สาม ขอให้ครอบครัวเราแข็งแรง แข็งแรง มีความสุขทุกคน ปลอดภัยจากโรคร้ายทุกๆ อย่างด้วยเถิด มีแต่ความสุขรวยๆ ทุกคนด้วยเถิด เพียง
เพียงมันดับนะ